สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ นี่ก็มีวิทยุมาอีกเครื่องแล้วครับนี่ เขาบอกว่ามันเปิดไม่ดัง เดี๋ยวเรามาทดสอบกันก่อนครับว่ามันไม่ดังจริงหรือเปล่าหรือมันเป็นยังไง บางทีก็เป็นด้วยสวิตช์ครับสวิตช์มีปัญหาหรือเปล่างั้นนะครับ เงียบกริบเลยครับไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวดูข้างๆก่อน มันมีอะไรมั่งข้างๆสวิตช์นี่สวิตช์ อ้าวอันนี้มันปรับแบตไว้ อ้าวมีเสียงแล้วครับโอ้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  โอ้ อ้าว เนี่ย พอเรามือขยับเคลียร์สวิตช์ก็จะดังขึ้นมาครับ นี่ด้วยเปล่า ตัวนี้ด้วยครับนี่เงียบไปแล้ว เนี่ย พอปล่อยเป็น FM ครับ กดจะดังขึ้นมา เนี่ยมันจะเป็นด้วยสวิตช์ครับเดี๋ยวเรามาถอดซ่อมสวิตช์2ตัวนี้ก่อนครับ น่าจะเป็นด้วยสวิตช์นี่แหละครับ อย่างอื่นคงไม่น่ามีปัญหาแล้วครับเดี๋ยวเรามาถอดซ่อมสวิตช์กันก่อนครับ เรามาถอดกันก่อน ถอดฐานออกก่อนครับ นี่ ถอดออกก่อน ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง ว้ายน็อตไม่มี น็อตหายไปแล้ว ถอดออกมาครับว่ามันจะเป็นยังไง ติดอะไรเอ่ยอ๋อติดตรงนี้ ติดวอลลุ่ม ติดลูกบิด ติดลูกบิดถอดออกมานี่ ถอดออกมา เป็นแบบนี้ก็ถอดนี่ออกครับนี่ถอดสายลำโพงออกก่อน สายลำโพงแล้วนี่สาย อะไรเนี่ย อ๋อ สายปุ่มกดถอดออกก่อนครับถอดออกไปเลย ไฟฉายก็ถอดออก แล้ว อันนี้สายอะไรเอ่ยสายแบตเตอรี่ถอดออกก่อนครับ ไม่ต้องเอาไว้ถอดออกไปเลยนี่ คราวนี้เรามาถอดน็อตออก จะได้เอาสวิตช์ออกมาซ่อม
ไข่ไม่แตก ไอ้ข้า มีรถฟัง การตกกลับ นี่
น็อตใหญ่อีก น็อตอะไรวะ น็อตอะไรมันทำไมมา ติดตัวไหนอีกล่ะเนี่ย โอ้ อะไรหลุดก็ไม่รู้ เดี๋ยวงัดออกก่อนครับงัดสวิตช์ออกก่อนนี่ งัดปุ่มสวิตช์ออกก่อน เราจะได้ถอดออกได้ ถอดออกยังไงวะ
มันติด
ถอดออกยังไงวะ ถอดออกยังไงวะ อ๋อ เดี๋ยวถอดไอ้ตัวล็อกนี่ออกก่อน นี่มันจะได้มองเห็นจะว่าแล้ว
ไปวัดต่อ
ว่าแล้วมันทำไมอ๋อน็อตตัวนี้มันติดอยู่นี่ ลืมไป ถอดออกไปแล้ว นี่ออกแล้วครับออกมาแล้ว โอ้ ไอ้นี่มันน็อตสายอากาศไอ้ยา <laughs> ก็ไม่รู้ว่าน็อตอะไรแล้วก็ถอดมั่วไปเลย ใส่ไปอย่างเก่ากันครับ ก็ว่าขันน็อตทำไมมันไม่ขึ้นมา ใส่ไปอย่างเก่ากันครับน็อตสายอากาศ AM นี่ อันนี้สายอากาศ สายอากาศ อันนี้ ไฟ AC ถอดออกถอดออก ไอตัวนี้ จะถอดสวิตช์ติด เดี๋ยวถอด สายอากาศออกก่อนครับ ถอดสายอากาศออกก่อน ถอดสายอากาศออกก่อน ถอดสายอากาศออกแล้วขยับออกไปไกลๆเลย แล้วถอดนี่ออกก่อนครับนี่ สายอากาศ AM ถอดสายอากาศ AM ออกก่อนนี่มันจะได้ไม่ติดไม่เกะกะ ต้องใช้ ที่ดูดตะกั่วดูดครับ ใช้ที่ดูดตะกั่ว เหงื่อซึมแล้ว เราดูดตะกั่วเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็มาเอา สวิตช์ออกครับ สวิตช์ออก งัดเลยครับนี่งัด เบาๆครับพอเราดูดขาออกเรียบร้อยหมดแล้วครับนี่ตัวนี้ด้วยครับนี่ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ด้วยครับนี่งัดออกมาเลย วางไว้ก่อนครับคราวนี้เราจะมาซ่อมสวิตช์กันครับ เราจะมาถอดสวิตช์ซ่อมกันก่อนครับ ถอดทีละตัวเอาตัวนี้ก่อนครับนี่ งัดขาออกมาครับ นี่ นี่ พองัดเราดึงออกมา ดึงออกมาเลย นั่น ซ่อมสวิตช์ มันขยับไม่ค่อยติดก็ต้องซ่อมมันหน่อย ติดอะไรกะ อ๋อติดขามันนี่เหรอ มา นี่ ไม่เท่าไหร่ครับเอาออกเลยนี่มาออกเลย สวิตช์เป็นรอยสกปรกครับเห็นเลย นี่ครับ แล้วก็กระดาษทรายถูแล้วครับนี่ ถูแบบนี้ครับเนี่ยกระดาษทรายถูแล้วครับนี่ ถูให้เอี่ยมเลยครับให้มันขาวว่าให้คราบดำๆไม่มีเลยเนี่ย นี่ครับนี่สวิตช์ การซ่อมสวิตช์ครับ นี่ นี่ แล้วด้านในด้วยครับนี่ด้านในด้วยเนี่ย เมื่อกี้เราขัดครั้งนี้ไปแล้วครับนี่ ครั้งนี้เราก็มาขัดด้านในท่านี้นี่ขัดด้านในนี่ ด้านในด้วยครับมันจะได้ช่วยกัน อ๋อเอี่ยมแล้วครับขาวละ เข้ามาฝักนี้ข้างทางนี้ นี่ เรามาด้านนอกครับด้านในแล้วด้านนอกด้านนอกรู้สึกว่าจะดำมากเลยครับเนี่ย ดำมากๆเลยด้านนอกสกปรกจริงๆ วันนี้ก็มาขัดตรงนี้ด้วยครับนี่ ตัวสวิตช์ตรงนี้ครับ แย่เข้าไปเลยครับนี่แย่เข้าไป แย่เข้าไปนี่ แย่เข้าไปแบบนี้ครับ นี่ ถูเลยครับ แรงไปหน่อย แย่ไหม นี่ครับถูไปถูมาครับนี่ ถูแล้วก็วางไว้ นี่ครับนี่ ถูแล้วก็วางไว้ ถูแล้วก็วางไว้อย่างนี้แหละครับ ถูแล้วก็วางไว้ คราวนี้เราก็เอามาใส่ครับเนี่ย เสร็จแล้วก็เอามาใส่ยัดเข้าไป ใส่ไปก่อนครับแล้วก็แต่ง มันซ้อนกันเหรอโอ้ว่าทำไมมันดันไม่เข้านี่ครับมันจะสนิทกันแบบนี้ครับเนี่ยจะสนิทกัน เนี่ย สนิทกันแล้วก็ดันเข้าไปครับนี่ เอาใส่เข้าไป นี่ ดันเข้าไป นี่ใส่เข้าไป ครั้งนี้ด้วย นี่ ใส่เข้าไปกดเลยครับ ไม่ดันแล้วเมื่อกี้ คิดว่าจะดันง่ายกดง่ายกว่าครับกดให้นี่คล่อมเลย นี่ กดให้คล่อมเลยครับนี่ คราวนี้ก็เอาสวิตช์มาใส่สวิตช์มาใส่ก็ดูด้วยนะครับขาตอนที่เราถอดมาเทียบอยู่ขาอยู่ทางไหน หันไปทางไหนครับนี่อย่างนี้ครับนี่ นี่อันนี้3ขาอยู่นี่ครับอันนี้2ขาอยู่ริมแล้วก็ดูครับ2ขาอยู่ข้างในข้างขวา3อยู่ข้างซ้ายแล้วเราก็หันหน้าสวิตช์มาอย่างนี้เลยครับนี่ใส่ จะใส่ก็ต้องดูนะครับให้ตรงล็อกข้างบนข้างในด้วย นี่มันมีรูเป็นร่องอยู่ครับเอาให้ตรงร่องนะครับเนี่ย ใส่ให้ตรงร่อง ปรับตรงนี้ให้ตรงครับเนี่ยให้ตรงกันครับ2ตัวนี้ให้ตรงกันนี่ สองข้างเนี่ยสองฝั่งให้ตรงกันครับร่องเพราะร่องมันตรงกัน ให้พอดีร่องครับเนี่ย ถ้าพอดีร่องแล้วก็ใส่เข้าไปเลย นี่ครับใส่เข้าไป มันจะเข้าร่องพอดี อ้าวแล้วทำไมอ๋ออันนี้มันเด้งออกเหรอ ทำไมมันเด้งออกล่ะตัวนี้ อย่างนั้นสิ โอ้ เดี๋ยวตัวนี้ใหม่ก่อน นี่ ง้างออกก่อนครับมันจะได้ใส่ง่ายๆมันจะได้ไม่ติดแล้วค่อยแต่งใหม่ทีครับนี่ โอ้จับแรงก็ไม่ได้ ค่อยๆแตะนี่ ต้องใจเย็นๆนะครับซ่อมสวิตช์อ่ะมันจะร้อนไม่ได้นะครับ ใจร้อนไม่ได้ ต้องใจเย็นๆครับ นี่ เข้าแล้วครับ พอเข้าแล้วคราวนี้เราก็ใช้ครีมบีบอ้าว ติดอะไรอ่ะตรงนี้ไม่เข้าเลยติดอะไรอ่ะ อ๋อไม่เข้าล็อกอ้าวเข้าละ นี่ครับครีมบีบตรงนี้เข้าไป อยู่แล้ว บีบเข้าไปก่อน นี่ครับ นี่ บีบให้แน่นมันก็อยู่แล้วครับเนี่ย มันอ้าเกินก็บีบมาอย่างนี้ก่อนนี่ บีบกดไป อันนี้ก็แต่งขาตัวนี้ครับให้ตรงๆพอดี อย่าให้มันอ้ามากหรือใครจะเป็น หิบ เข้าไปข้างใน มันจะลงรูไม่ได้ครับไม่ใช่อะไรหรอก ลงรูยากแต่งให้พอดีพอดีหน่อยครับ นี่ เรียบร้อยแล้วครับคราวนี้ก็เอาไปใส่ คราวนี้พอเราแต่งขาสวิตช์เสร็จเราก็ใส่เข้าไปครับ นะมันก็จะได้พอดีครับนี่ ก็จะได้พอดีครับ นี่แล้วค่อยบัดกรีที่หลังครับแล้วก็เอาตัวนี้มา ซ่อมต่อครับ ติดตามต่อไปในคลิป2นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยครับ